สวัสดีครับวันนี้ก็นี่ครับ ได้เป็ดมา3ตัวนะครับ เอาใส่ถุงมาเลยน็อก นี่ครับมันๆเลยครับโอ้โหตัวเมีย2ตัวผู้1นี่ เป็ด6โลครับ6 โลครึ่ง
ไม่ก็แตงโมไปดีเด้
นี่ครับเซียนครับ ตะบู้ครับ
น้อยตะเกียบนั่นนี่เนี่ยแตงโมแต่ตัวมันมาเนี่ย
ตะบู้เซียน พ่อครัวประจำชมรมครับ ลาบเป็ด อันนี้ได้เป็ดครับลองลาบเป็ดดูเมื่อวานขวดนก ถ่ายไม่ได้ครับ <laughs> ขวดนก อันนี้เป็ด ถ่ายได้ครับ นี่ เป็ดในลาบนี่ ต้องใช้เวลานะครับ ถอนขนก็รอเป็น ชั่วโมงแล้ว ทำยากครับเป็ดทำยากยอมรับเลย นี่3ตัวนะครับ มันๆทั้งนั้นเลยครับอุ้ยลุยเลย6โลครึ่ง หัก ขนไปประมาณ เกือบ2กิโล เหลือตัวเป็ดก็ประมาณสัก4โล นี่ครับ วิธีชำแหละ ลาบนี่จะเอาหนังกับเนื้อเท่านั้นนะครับ ส่วนปีก กระดูกนี่ต้ม เป็นน้ำสด
ต้มลิงต้มลิง
ต้มเล้งต้มเล้งครับน้องบอกผมก็ไม่ค่อยรู้ วิธีเท่าไหร่ เป็ดสาวเป็ดหนุ่มครับ วันนี้ว่างจากงานหว่านไถ
ตายไม่คุ้มแบบนี้
นี่จะลอกเอาหนังทอดใช่ไหมครับตา
ใส่ลาบด้วย
หนังใส่ลาบนะครับนี่ ลอกเอาหนัง เป็ดตัวหนึ่งก็น่าจะได้ไม่ค่อยเยอะแล้วครับเพราะว่าจะเอาเฉพาะส่วนเนื้อ ส่วนหนังเท่านั้น ดูต่อเลยครับ
ออกหมดเลย
หืม
ขนหมูมันออก
เถอะ นิดหน่อยนิดหน่อย
ไอ้นายไปไหน
ผมนำมา ขึ้นฟางมาเนาะ
ถอดง่ายเลยครับ
หนังมันบางมันโลกยากเนาะ
นี่คือทุกคูเลย
ผูหนังมันหนา ปูอะ ลุงอ๋อยไม่อยู่บ้านนี้อ๋อย ไอ้ตัวจ้าอยู่ คุณอ๋อยนั่นนะลงแต่แค่จีบวัดวัดเลย เออออกยากออกกินที่ไหนเนาะคนตัด
ถ่าย ตะบู
มีเน็ตไหมเนี่ย
ถอดเสื้อให้เป็ด
ฮะ
นี่
เดี๋ยวนะพ่อ นี่เลย
พี่นายที่ยังอยู่
พ่อจะให้ทำไม
ไปไหนเราไปรับ
บู
เนี่ยมั้ง
หนังนี่น่าจะแบบ อันนี้ใช่ไหมหนังจะเอาไปทำอะไรต่อล่ะปูบู
โทนนะทำกงเลย
เออเราไปทำไอ้นี้ดิเอกทำเสื้อกันหนาวเนี่ย
ฮะ บ้าพ่อ
นี่นะครับก็จะลอกหนังแบบนี้3ตัวเลยทั้ง3ตัว
ยังไม่เป่าครับเป่าผม
หลังจากนั้นก็
เดี๋ยวดูอ๋อยกำลังอยู่บ้านนะ
ได้หนังแล้วก็ลอกเอาเนื้อนะครับ
ฮะ
ดูอ๋อยกำลังอยู่บ้านนะ
มาสับ นะครับ
ไม่อะ
ดองยาไป
ต่อไป
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกัน
มึงเหี่ยวแตก
ไปละ สับท่านี่ครับสับแล้ว
ตับไปไหนเนี่ย
ตัว
สามตัวละอ่อน6 โลเป็ด เดี๋ยวมือเข้าไปหน้าตี
นี่ได้ข้างในมากดิ
เนาะ
โอ้ยแข็ง คือตัวเดียว4 โลเครื่องในอันเดียวเนาะ
แค่นั้นที่เก่าเนี่ย
<laughs> แล้วบอกแม่ไปซื้อเครื่องมาเอาตะไคร้ไปเครื่องต้มมาด้วย
ดอกแม่นะ
เดี๋ยวจะไป
พอไม่ลอยหนึ่ง ไม่พอก็ใช้ให้เป็นบอกงั้น
ตะไคร้ใบมะกรูดด้วย
ตอนต้มเครื่องพัด
เครื่องต้มตะเครื่องลาบ ตะไคร้2 ชุดพอไหมนี่ ตะไคร้3 ชุดเด้อ เอาตะไคร้3 ชุด เอาแบบจุงหนังหรือไม่จุงหนัง
ตักแล้วสุดใครสุดใครก็สุดใครสิ
จุงหนังก็ตักช้อนหนึ่งก็ไปวาบเลย
<laughs>
หนังมันนี่
มันก็ชาตอนถอนน่ะเนาะ ดูแล้ว
อะไร ของกูบู ของ
เหรียญอะไร
มองต่ำเลยเขาถ่ายนัด
เปิดกวักกวักเนี่ย
พ่อมีอะไรเลย
นี่ข้างล่างไง
ไปไกลๆ ได้ไปไกลไป ไหนเอาอีเหลี่ยมนะมันดูกู รับไม่ได้
ขนออกบ้าง
นี่ลาบเสร็จแล้วได้มาดูตอนเสร็จครับตอนคนไม่เห็น นี่
เอาคอเอาตีนหัวมัน
ได้แค่นี้ครับ หม้อเบอร์20นี่ครับ นี่ตีนหัว กินกับ นี่ครับฝีมือ เชฟ
ตัวอะไร
นี่ครับเชฟ อร่อยไหมหัวมัน หัวท่าดีเนี่ย สูตรเขานี่ครับ
ของโปรด
หัวเป็ด ตีนนะฮะ เดี๋ยวชิมครับชิม นี่เลย อร่อยไหม แทบเลย ครับต้องตามด้วย สองสาว
ด้วยของดีๆ
ผม ดูเซียน
หนุ่ยเอายัง
พ่อครัวเนี่ย
ต้องล่างรถ
เอาถุงมาให้ตาให้พี่หนุ่ยด้วย
ตะโรด เอาใบอะไรมาตุ้มแขก
แขก
แขก
ครับสวยครับตะโรดสักคำครับ
ตุ้มมันยังไม่ทันนั่นเลย
กว่าจะได้กิน แน่นอนแน่นอน ฝีมือตะบู้นะครับกับไก่ กับน้องไก่นะครับ
ผมไม่นายมาเป็ด
ต่อไปวัน
ฮะ
เป็นเล่ม
ลองเป็นเล่ม
มันก็ลองไปแหลม
ฉลองผิดหวยกันครับ ฉลองผิดหวยผิดหวย
จับปลมไปเลี่ยมไป
นาย ยกมือหน่อย สูตร
เฮ้ยหันไปหากล้องเลยกิน้หัวเป็ด
โอ ยไม่หันมาหาเลย
เออ
ตัดหัวเป็ดนะครับนี่
โชว์หัวดาโชว์หัวดา
ตัวกินหัว
มันกินได้กับมึง
ปากเป็ดของดีเลยครับ
ถึงไม่ถึงเกลือเท่าไหร่หรอกถึงจืด
อร่อยอร่อยสุดยอดมีอะไรนะ อะไรต้มอีกนะครับ สดน้ำ
ต้มยังไม่ทันนั่น
ต้องรอให้เปื่อยนะครับต้มนี่
เอายางไป
อร่อยครับ นี่มะตูมแขก
อยากต้ม
ครับครับระบูบอก ตำรวจบอกแซ่บนัว
ให้พูดมัดเป็นนก
มันถึงแกงนั่น
บ้านไม่ปรุงนี่คนมันไม่เป็นนี่
โอเคครับ
หยอก ตั้งหน่อยก็กินตัว
ได้มากกว่านี้สักนิดนะครับ
มีรสชาติอร่อยขึ้นมาอีกเนาะ
มันอีกรสหนึ่งนะถ้าใส่หยวกกล้วย
โอ้ my god
จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาเลยแหละ
อ๋อ
มายมไปไหนแล้ว
หยวกกล้วย โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีเมนูใหม่อีกนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ตอนปรุงไม่ได้ดูนะครับ ดูตอนทำ หน่วยคนนั้นตอนถอนขนนอนอย่างเดียวครับ
ไป
นี่ครับกำลังใจครับนี่
เดี๋ยวต้มรอสักแป๊บนึง